สวัสดีครับ แฟนๆ FC Mobile ทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับปีกแดนมักกะโรนีแห่งซีรีเอในชุด Defending Legacies 25 นั่นคือสเตฟาน เอลชาราวี เอลชาราวีมาพร้อม OVR 109 ครับ เขาคือนักเตะแนวรุกจากอิตาลีวัย 32 ปี สูง 178 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวา
フィニッシュまでは持ち込めず、
เล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้ง
ボールは相手チームへ渡りました。
LW LM และ CAM เขาโดดเด่นสุดๆด้วย
マドリードにファウルがあって、
พลังงาน 4 ดาว
ダニエル・パレホがこの位置にいます。
และท่าสกิล 4 ดาว พร้อมใช้งานได้เต็มที่
エルシャーラビー。
เพราะฝึกเต็มระดับ 30/30 แล้ว สำหรับสกิลเฉพาะตัวเอลชาราวีคือ
じっくり。
ปีกจอมเทคนิค เขามีสกิล
試合終了まであと30 分あります。
รูเล็ตไว้หลอกคู่แข่ง ยิงปั่นโค้งเป็นทีเด็ด
これは裏へつなげるか。
และสกิลไม่ได้ยินเลย ที่อาจสร้างความประหลาดใจในการเข้าทำ
サポートが寄ってきた。
มาดูค่าพลังที่ทำให้เขาเป็นฝันร้ายของแนวรับกันครับ
エルシャーラビー。
ความเร็วนี่คือสุดยอดที่สุด
レアル・マドリード。
พุ่งสูงถึง
ゴメス・ベトゥンテ。
166 ทั้งการเร่งความเร็ว
オフでキーパーと1対1。
154 และความเร็วการวิ่ง 153 ทำให้เขาคือจรวดติดปีกที่ไม่มีกองหลังคนไหนตามทันแน่นอน
ゴール。これで2 点差。リードを広げます。
การเลี้ยงบอล
高い技術を持っていますよね。
โดดเด่นสุดๆที่ 164 ทั้งความว่องไว 159 การควบคุมบอล
テクニックがないとあんなに投げられません。素晴らしいゴールです。
156 และการเลี้ยงลูก 156 ทำให้เขาพลิ้วไหวราวกับสายลม
ステファン・エルシャーラ
หลบคู่แข่งได้เหมือนเต้นรำ
ビーに渡った。
การยิงอยู่ที่
さあ来た。
132 โดยเฉพาะการทำประตู
このシュートは外れます。
132 และการยืนตำแหน่ง
エルシャーラビー、
146 ทำให้เขาสามารถจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาด
ウドジェ。
โดยสรุปแล้ว สเตฟานเอลชาราวี
ボールはエルシャーラビーへ。
OVR 109 คือนักเตะแนวรุกที่เร็วแรงทะลุกำแพงวัด
デヘアのセーブ。ボールはエルシャーラビーへ。
เลี้ยงบอลโคตรพลิ้วที่สุด และมีพิษสงในการจบสกอร์ เขาเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ต้องการปีกพลังงานสูง ที่สร้างความแตกต่างในเกมรุกได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
これは面白い。同点ゴールが決まりました。試合は始まったばかりですが、いきなり激しく動いています。
どんな試合になるか楽しみです。
シュートはキーパーの頭上、クロスバーをかすめて決まりました。取れましたね。ステファン・エルシャーラビー、サポートを使えそうです。入ってゴール。この選手がまた決めました。素晴らしい決定力です。が生まれました。素晴らしいプレーですね。
恐れずに仕掛けたのが良かったですね。シュー